นี่บรรยากาศน่านั่งมากเลยอ่ะเพื่อนๆดูสิ ยำโขน อยากรู้กลุ่มเป้าหมายของคนเล่นเสื้อมือสองของที่หาดใหญ่หน่อยส่วนใหญ่เขาจะเล่นนิยมเล่นแบบไหน
เขาแถวนี้เขาจะนิยมเล่นผ้าบางครับ
Action Everything by New นิ่งทุกคน ตอนนี้ 5:30นะฮะ เราจะพาเพื่อนๆไปอีกหนึ่งตลาดก็คือ ตลาดคลองแงะ ตลาดคลองแงะอยู่ที่อำเภอสะเดานะฮะเราเหมารถไปนะครับเพราะว่ามันเช้ามาก เพราะตลาดเนี้ยเขาบอกว่า ต้องไปแต่เช้านะฮะคือเช้าเนี่ยก็คือแบบไป ใช้เวลาเดินทางน่าจะประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง เราเหมารถไปนะฮะของลุงขมิ้น เดี๋ยวนิวทิ้งเบอร์ไว้ตรงนี้เลยนะถ้ามา ติดต่อลุงขมิ้นได้นะจ๊ะตลาดคลองแงะเนี่ยมีอะไรน่าสนใจตามด้วยเลยนะจ๊ะ มาถึงแล้วนะฮะที่คลองแงะ ใช่ไหมอ่ะคลองแงะนะจ๊ะในการเดินทางนะฮะเราใช้เวลาประมาณ40 นาทีนะฮะจาก ตัวหาดใหญ่ที่พัก ด้านหน้านะฮะก็เป็นตลาดสด โอ้เมื่อคืนฝนตกนะทุกคนก็เลยแบบ เฉอะแฉะเล็กน้อยนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศ ตอนเช้านะ
You can say what you want.
คือโซนที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงด้านหลังของนิวเนี่ยก็เป็นตลาดสดนะฮะตลาดสดคลองแงะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดินไปที่โซน ตลาดขายเสื้อมือสองเมื่อคืนเนี่ยคือฝนตกไม่แน่ใจนะฮะว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาจะมาตั้งร้านกันหรือยังนะโดยปกติเปิดขายกัน6 โมงใช่ไหมพี่ โอเค เงียบเหงาอะ มาเช้าอีกเหมือนเคยนะฮะทุกคน เมื่อคืนฝนตกนะฮะเลยทำให้วันนี้ พี่ๆพ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะมา จัดร้านกันช้าเราก็ไปเดินดูก่อนนะ
It's special, one of a kind, yeah. I know
ร้านนี้เขาจัดร้านกันพรึบพรับละเดี๋ยวเราเข้าไปคุยไปดูกันว่าสินค้าที่โชว์อยู่เนี่ยมีแบบไหนคอนเซ็ปต์เป็นยังไงอ่ะมาเลยนะจ๊ะ
together.
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเค เมื่อวานผมก็เห็นคุณน้าอยู่ที่ยรรยงเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่ครับ
แนะนำพี่หน่อยร้านของคุณน้าคือ ร้านอะไร
ก็มันไม่มีป้ายอ่ะ <laughs> ไม่มีป้ายเจอ
อ๋อไม่มีป้ายแล้วลูกค้าจะรู้จักได้ยังไงฮะ
ค่ะลูกค้าก็จำหน้า
อ๋อจำหน้านะทุกคนก็ถ้าจะมา
ค่ะ
ที่คลองแงะหรือยานยงก็จำหน้าคุณอาไว้แล้ว
ค่ะใช่ค่ะ
คุณน้าขายมากี่ปีแล้วฮะ
เกือบ20 ปี
20 ปีโอ้อย่างนี้ก็ต้องมีความชำนาญเรื่องเสื้อดูเสื้อเป็น
ก็ดูเป็นมั่งไม่เป็นมั่ง
อ๋อเหรอครับ
ค่ะส่วนใหญ่เฮียจะเป็นคนดูเอง
อ๋อเฮียเป็นคนดูที่ร้านของคุณน้าเนี่ยเป็นคอนเซปต์เสื้อยืดประเภทไหนฮะ
ก็เสื้อยืดสีขาวพวกโปโล
อ๋อเสื้อสีขาว
เสื้อเชิ้ตอย่างเงี้ยแค่นั้นค่ะ
เสื้อเชิ้ตอ๋อครับ แล้วคือส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นปีเก่าๆไหมลายเด็ด
ลายเหรอลายก็มีแบบแปลกๆมั่ง
ๆโดยส่วนใหญ่คุณน้าซื้อยกกระสอบหรือไปคัดมาฮะ
ไม่ฮะซื้อยกกระสอบ
ยกกระสอบเลยอ๋อเพราะฉะนั้นถ้ายกกระสอบก็คือผมเห็นราคาคือมีตั้งแต่20
เป็นกอง
40 60 80
ค่ะ ใช่ใช่
อ๋อแปลว่าไอ้ตัวที่ถูกๆก็คือเป็นหาง
ค่ะใช่
โอเคแล้วตัวที่แขวนอยู่
แขวนอยู่ก็300กว่า400กว่าแล้วแต่
300กว่า 400กว่า
ค่ะ
แล้ว300กว่า400กว่าเนี้ยคุณน้าเอาจุดไหนมาตั้งราคา
ก็มันก็ของยี่ห้อพวกนี้
อ่าอ๋อคือยี่ห้อ
ค่ะ จ้ะ
แล้วต้องดูอะไรอีก
ก็ดูภาพอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อดูภาพดูลาย
ลาย
ดูสภาพเสื้อ
ใช่
อ๋อโอเค
You can say what you want. I already know it's destiny.
ก็เป็นมุมมองของคุณน้านะครับที่ขายมา20 กว่าปีนะทุกคนคือการขายแบบนี้คุณจะต้อง คิดว่าจะขายตลาดนัดก็ต้องขายซื้อแบบยกกระสอบนะฮะ แล้วแต่ว่าการยกกระสอบเนี้ยแต่ว่าก็ต้องเลือกกระสอบนะ เพื่อที่จะมีทั้งหัวหางกลางอะไรเงี้ยมาขายที่ร้านอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันนะจ๊ะ นี่ฮะสเวตเตอร์ข้างบนนะ ตรงนี้ก็จะมีแบบลายมิกกี้เมาส์ที่เห็นแบบเยอะๆเลยนะเป็นลายการ์ตูน โดยส่วนใหญ่ราคาก็จะอยู่ที่250 บาทนี่ตัวนี้น่ารักมาก มันเป็นด้านหลังเป็นมิกกี้เมาส์โอบ อันนี้ก็250แต่ว่าผ้ามันค่อนข้างจะหนาเนาะ ตัวนี้ก็น่ารักนี่เป็นอีกหนึ่งร้านเดี๋ยวเรามาคุยกับพี่เจ้าของกันครับ
สวัสดีครับ
แนะนำก่อนครับร้านพี่คือร้านอะไรเอ่ย
ร้านพี่เล็กครับแม็กผ้ากระสอบหาดใหญ่ครับ
โดยส่วนใหญ่คอนเซ็ปต์ร้านพี่เป็นยังไง
ก็ขายทุกอย่างที่เป็นผ้ามือสอง
ขายทุกอย่างอ๋อแปลว่าคือ
ครับก็คือ
ต้องการลูกค้าทุกกลุ่ม
ใช่ครับทั้งเสื้อผ้าผู้หญิงเสื้อผ้าผู้ชายผ้าเด็กแขวนและกอง
โอเค แล้วเนี่ยผมกำลังเห็นพี่คัดกระสอบอยู่
ใช่ครับตัวนี้งานเปิดกระสอบ
ยกนี่คืองานยกมา
ใช่ครับตัวนี้เป็นงานกระสอบที่ผมเปิดตัวนี้เป็นงานกระสอบ100 กิโลของญี่ปุ่นเสื้อยืดล้วนงานเจแปนสเวตเตอร์ตามฤดูกาลเพราะช่วงนี้ก็อากาศเย็นแล้ว
ฮะ ครับ
ครับก็เปิดพวกงานตามฤดูกาล
ยกกระสอบนี้ความคิดเห็นยังไงครับตอนนี้ คุ้มมะ
ยกกระสอบคุ้มไหมต้องเลือกแบรนด์หน่อยต้อง
อ๋อต้องเลือกแบรนด์
ใช่ต้องเลือกสถานที่ซื้อนิดนึง
ครับ
เลือกแบรนด์เลือกที่มันเชื่อถือได้ครับ
เลือกป้าย
เลือกป้ายมีส่วนไหมป้ายก็ไม่มีส่วนนะผมว่าป้ายบางทีถ้าว่าคนอยากจะขาย
เอ้า
material ดู material ด้านในดีกว่ากับพ่อค้าที่น่าเชื่อถือ
อ๋อครับ
ใช่
แบรนด์ณที่นี้มันแตกต่างกับป้ายที่มันแปะมายังไง
มันป้ายนี้มันระบุตัวตนเจ้าของวัตถุดิบไงเจ้าของ material แต่ว่า
ครับ ครับ
คนอื่นที่ว่ามี material สวยไม่สู้เขาก็อยากจะขายได้ก็สามารถทำป้ายได้เพราะป้ายมันแค่แปะ
อ๋อครับ
มันไม่ค่อยจะเป็นปัญหาแต่ว่าเลือกสถานที่มาที่มันชัดเจนดีกว่า
อ๋อแปลว่าเลือกโกดังที่น่าเชื่อถือ
ใช่เลือกโกดังที่ชัดเจนโกดังที่ชัดเจนดีกว่า
อ๋อ
ดูจากเนื้องานเขาดูคือเดี๋ยวนี้มันมีตัวเลือกเยอะมันมีตัวเลือกเยอะ
อ่า
มันมีโรงงานให้เลือกเยอะเดี๋ยวนี้
ฮะแล้วกระสอบที่พี่ยกมาเนี่ย
ครับ
แพงสุดพี่ราคาเท่าไหร่อ่ะ
แพงสุดต้องเป็นฮาวายอะ
อ๋อฮาวาย
ใช่งานกระสอบ
ก็
Japan 100 กิโล 80,000 กว่าบาท
80,000 กว่าบาท
ใช่ครับ
แล้วถ้าเป็นพวกเสื้อยืดล่ะ
ถ้ายืดคอกลมงานญี่ปุ่นนี่ก็จะอยู่ที่ประมาณ10,000 กว่าบาท100 กิโลกรัม
อ๋อหมื่นกว่าบาทส่วนใหญ่ก็คือพี่ยกจากหาดใหญ่
ใช่ครับ ใช่ครับพอแม่พี่มีบริษัทของตัวเอง
อ๋อไม่ได้ไป อ๋อ
ใช่ครับโกดังผ้ากระสอบหาดใหญ่ก็
อ๋อ
แฟนเพจเขาโกดังผ้ากระสอบหาดใหญ่
อ๋อแฟนเพจพี่เอง
ใช่ครับเพจมีเพจผ้ากระสอบหาดใหญ่
อ่า เลยสามารถคัดเลือกวัตถุดิบ ได้มาให้ลูกค้าดี
คือบริษัทผมมันจะเป็นทำเป็น import นำเข้าจากแหล่งผลิตในต่างประเทศโดยตรงครับก็คือเหมือนกับสินค้าที่เปิดเนี่ยส่วนมากมันจะเป็นสินค้าตัวอย่างที่เพิ่งนำเข้ามาก็
ครับ อืมอืม
เราก็ต้อง คล้ายๆหนูลองยาก่อนที่จะนำมาขายยกกระสอบให้กับลูกค้า
เอาสรุปว่าพี่ก็คือเป็นพ่อค้าต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำอีกโอ้โห
ใช่ ใช่ใช่แต่เฉพาะในพื้นที่จังหวัดสงขลานะ
อ๋อใช่สงขลาเข้าใจละ
ผมไม่ออกไปข้างนอก ครับครับ
อุ้ยตัวนี้พี่
Uniqlo งานวอลดิสนีย์ครับตัวนี้งานดิสนีย์
อ่า
ตัวนี้ก็จะมีลูกค้ารับอยู่ใต้ตัวก็จะแยกให้เขา
อ๋ออันนี้คือพี่แยกให้ลูกค้าเลย
ใช่ครับแยกให้เขาเลยครับบางทีน้องๆเขาที่ขายงานแบรนด์
ฮะ
Uniqlo ล้วนเขาขอ contact ไปเขาก็เก็บรายการตามออเดอร์
จะมีราคาพิเศษ
ใช่ครับก็คือจะตีเป็น rate ราคาส่งเพราะเขาก็เอาไปขายต่ออีกทีนึงครับ
ครับติดตามเพจพี่อะไรนะ
โกดังผ้ากระสอบหาดใหญ่ครับ
ได้เลยทุกคนติดตามนะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ยำโขน ถ้าสมมติใครมาช่วงหน้าฝนก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ โอ้ดูสิถนน นี่ฮะก็เป็นแขนยาวนะครับบีเวอร์นะด้านหลังเป็นบีเวอร์ที่ จัสตินซึ่งอันนี้จะเป็นแบรนด์ในที่ H&M นะเขา collab กันกับ ต้นสังกัดเนาะ ก็สวยดีตัวนี้อยู่ที่ 450 นะฮะ บรรยากาศนะจ๊ะทุกคนกลางทุ่งนาก็จะ ฝนตกเฉอะแฉะ น้ำขังเป็นเรื่องปกติของหน้าฝนนะจ๊ะ เดินต่อจ้ะ ไปอยู่ตรงนู้นดีกว่า ไปยังไงวะเนี่ย โอ้โหเขามีเป็น ช่องทางให้เดิน ขายกันในแบบ ในดงป่า เอ้ยบรรยากาศน่านั่งมากเลย มีขายขนม แล้วก็เป็น กาแฟโบราณเหรอครับ
โอวัลตินเย็นหวานน้อยสองแก้ว
อ๋อ
ค่ะ
โอ้ครับ
กาแฟโบราณเย็นร้อนคะ
ยังมันมีกาแฟอย่างเดียวเหรอ
มีเนสกาแฟไมโลกับอะไรแบบนี้ค่ะ
โกโก้มีบอก เอ้ยเดี๋ยวเราพักเบรกแป๊บหนึ่งนี้ นี่นะนี่เป็นบรรยากาศนะฮะ ของคลองแงะที่เขา ขายกันในป่าสวนยาง เนี่ยเห็นไหมก็ตั้งขายกันอย่างเงี้ย ฝนก็ตกพื้นก็แฉะแต่ก็ไม่มีอุปสรรคนะจ๊ะในการ ขายของ 3 2อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ดูแล้วมีเสื้อ ส่วนใหญ่เป็นผ้าบาง ดี คัด กัน นี่มีหลายราคานะเพื่อนๆก็ ตัวละ80 2ตัว150อยากรู้กลุ่มเป้าหมายของคนเล่นเสื้อมือสองของที่หาดใหญ่หน่อยส่วนใหญ่เขาจะเล่นนิยมเล่นแบบไหน
เขาแถวนี้เขาจะนิยมเล่นผ้าบางนะครับผ้าบางลายแบบวิวแล้วลายสวยๆนี่ก็จะแพงหน่อย
ไหนลายวิวลายวิวลายวิวแบบไหนมาดูกันฮะลายวิวที่เขาบอกว่าเป็นผ้าบางลายวิวราคาสูง3 2แบบไหนครับ
อันนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นผ้าร้อยนะครับราคาไม่แรงเท่าไหร่นะครับ
อ๋อครับ
ผ้าร้อย
ผ้ารออ๋อผ้า 100% cotton
ใช่ครับ
อันนี้คือลายวิวเหรอ
ลายวิวนะครับลายใช่ครับลาย่
อ๋อแบบนี้ใช่ไหมที เขานิยมเล่นกันอ๋อครับ
ฮาวายแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นผ้าทรายนะครับผ้าทรายก็จะมีหลาย
ผ้าทราย
อย่าง
ร้านอะไรแนะนำก่อน
ร้าน <laughs> ไม่มีชื่อร้านครับ
ไม่มีชื่อเหรอ
ใช่ครับ ก็เลยมาแบบขายแบบนี้ใช่ใช่ใช่
เอามาขายทั่วไป อันไหนไหนลายวิวที่บอกว่าที่นี่ราคาแพง
ลายวิว เพิ่งขายไปครับ เพิ่งขายไป5,000
5,000
ลายแบบใส่รุ้งอกรุ้งอกรุ้งอกรุ้งฮะ
อ๋อครับ แล้วมีตัวไหนที่ลองมาจาก5,000นะ ลองจาก5,000
ไม่ได้พามานะครับ
ไม่ได้พามาครับ
อ๋อไม่ได้พามา
ใช่ครับ
ก็มีตัวเนี้ยครับแต่ว่าลาย
ตัวไหน
ลายมาป่า
อ๋อลายหมาป่า
overprint
โอ้ไหนไหน overprint แล้วตัวนี้เปิดเท่าไหร่
ตอนนี้ตั้งไว้1,500ครับ
อ๋อ1,500
ลายเต็มครับ
ลายเต็ม
ลายเต็มเต็มเสื้อเลย
แต่ก็ไม่ได้เป็น ลายดังแต่ก็คือลายมันสวย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
จะเก็บไว้ งานวินเทจ
อ๋
จะขึ้นไปขายกรุงเทพครับ
อเดี๋ยวจะไปเดือนธันวาด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวเราก็ไปติดตามพ่อค้ากันเลยได้เลยนะที่งานวินเทจเนาะ 4.0
ครับผม ครับ
โอเคนะจ๊ะอันนี้ก็มา พูดคุยกับเพื่อนๆพ่อค้าไปแล้วนะก็ส่วนใหญ่ ที่ภาคใต้ก็จะนิยมเล่นเสื้อที่เป็นผ้าบางแล้วก็เป็นลายวิวอันนี้คือก็จะราคา เดือดหน่อย ก็จะแตกต่างกับ feel ของที่ตลาดนัดกรุงเทพเลย ตาย20 บาทคือ สวยนะจ๊ะ ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะคะอุ้ยนี่ดูคุณ20 บาท ถูกมาก งานดี ตรงโซนด้านหลังนะตั้งแต่เต็นท์ที่นิวไปถ่ายตรงนู้นนะจนมาถึง ตรงนี้นะฮะโอ้ตรงนี้เขาก็จะเป็นเสื้อที่ ขาย สำหรับคุณสุภาพสตรีนะเป็นเสื้อแบบสวมใส่ได้จริงราคาแบบถูก มากๆนะฮะแล้วก็แบบเนี่ยไม่ได้ขี้เหร่เลยคือแบบสวยนะเริ่มต้น20 บาทนะทุกคน เฮ้ยมันแบบ อยากให้ยกตรงนี้ไปอยู่กรุงเทพจังเลยนะเราอยากจะให้เพื่อนๆทุกคน รับรองสำหรับคนที่มีทุนน้อยนะ สามารถที่จะมาแบบสับราวแบบเนี้ยไปขายได้กำไรแบบชัวร์จริงๆเลย เดี๋ยวไปดูกันนะฮะโหตรงเต็นท์นี้ก็ ไม่ได้ขี้เหร่นะสวยอยู่นะเริ่มต้นที่40 บาทนะคะ ว้าวดูสิ อันนี้นะจ๊ะทุกคน คือเสื้อทั้งหมดที่ทุกคนเห็นเนี่ยคือตัวละ40 บาท ถ้าสมมุติว่าตัวเนี้ยอยู่ที่กรุงเทพ มีราคาแบบเป็นตัวละ150 200แล้วนะจ๊ะแต่ที่นี้คือ คุณพา40จ้า เฮ้ยมันดีมากเลยอะอยากให้ยกตรงเนี้ย ไปที่กรุงเทพจังเลยเนาะรับรอง ขายดี บ้าไปแล้ว40 บาทไปดูรอบนอกละเพราะตรงรอบเนี้ยก็จะเป็นพวก ที่เราบอกเนี่ยคือตั้งแต่มุมนู้นนะฮะมุมนู้นเนี่ยจนมาถึง มุมเนี้ยก็จะเป็นเสื้อผ้าสำหรับผู้หญิงนะฮะตัวละ20 บาท40 บาท แล้วก็ถ้าใครมีแบบ เวลามาเลือกเนี่ยคุณก็อาจจะได้ของดีนะเพราะว่า เสื้อผ้าเขาดูแล้วไม่ได้แบบ ดูแย่คือสภาพดีพอสมควร แหมนี่ทุกคน ดูสิจ๊ะมิกกี้เมาส์แล้วก็เป็นป้ายดิสนีย์ป้ายห้อยด้วยนะ คือตัวละ40 บาทนี่ไงถ้าสมมติว่าคุณ มีเวลานะฮะในการที่คุณจะเลือกเนี่ย ตัวละ40 บาท20 บาทเนี่ยคุณอาจจะได้ของดีนะฮะไปทำกำไรได้ โอ้โห
เลือกได้เลย
เกินแบบ 100% น่ะ อีกหนึ่งร้านนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าพี่เขาจะขายอยู่ที่ตลาดยานยงด้วยอยู่ตรงโซนตึกคิสวันแดง แล้วก็มาขายที่ตลาดคลองแงะนะ ก็อยู่โซนแถวด้านข้างด้านในโซนป่ายาง โห ลายเดือดมาก ลายสวยมาก ลายมัน ราคานี้นะ เริ่มต้นที่ 250 บาทนะจ๊ะ ถ้าแวะมาที่ตลาดยานยงกับคลองแงะ ก็แวะลองสืบสืบหาหาค้นๆดูนะ รับรองร้านนี้ไม่ผิดหวังจ้า เรียบร้อยแล้วนะคะ นิวพาเพื่อนๆมาที่ตลาดยรรยงแล้วก็ตลาดคลองแงะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆมีโอกาสที่จะมาที่หาดใหญ่นะ ก็ลองแวะมาดูนะฮะเพราะว่ามีของให้ ช็อปให้เลือกในราคาแบบพิเศษเยอะมากนะ ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะละกัน ถ้าชอบคลิปของนิวก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆ ลงมาแล้วนะฮะ คลิปหน้าจะมีอะไรจะไปบุกที่ไหน ติดตาม บาย